สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับเพื่อนๆ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรุ่นที่น่าสนใจในตอนนี้นะครับ ก็คือตัวด้านซ้ายจะเป็นตัว Middleton ครับ ตัวขวาจะเป็น Kilburn ทู นะครับ โดยที่ว่าตัวขวา Kilburn ทู ตัวนี้นะครับ จะเป็น generation ล่าสุดนะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นเครื่องศูนย์ที่เพิ่งซื้อปีนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากระบบภายในที่เป็นส่วนในของอิเล็กทรอนิกส์ครับ เขาจะมีการอัปเดตมานะครับ อันนี้จะเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็น Middleton นะครับ ลำโพงทั้งสองเครื่องนี้ยังไม่เคยผ่านการแกะนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองฟังที่ตัว Kilburn ทู กันก่อนนะครับ แล้วก็เสียงแหลมกับเสียงเบสนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือปรับเป็น center ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ความดังปรับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันทั้งสองเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเพลง Audio นะครับผม Audio Pie นะครับ ของ Audio Pie เดี๋ยวมาเป็นเพลงที่สองกันนะครับ เรามาฟังเพลงลมหนาวกันนะครับผมเป็นแนว เรียกลูกทุ่งนะครับบ้านๆนะครับผม ชื่อเพลงลมหนาวนะครับ มาฟังกันครับ
ยลมหนาวพัดเต้าคนหักกลับมาแน่ ใจคนคอยกำลังอ่อนแอ คิดทอดคนแค่ บ่เศร้า พิงไฟอุ่นกายอุ่นแต่หัวใจยังเหงาคือเก่า อยากกอดอยากอ้อนอยากเอ่ยคำว่า คำว่า ลา อากาศ เลยหูสึกขาดใคร บางคนระยะทางห่างไกลกันโดนคิดฮอดคนเคยกอดจับใจ ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่นอน กำลังเหงาใจคือกันบ่ ห่มผ้าแน่เด้อ ยามนอนพักผ่อนหลายๆฮู้ บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอ รออ้อมกอดจากคนคิดฮอดหลายๆ ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่น้อคนไกลกำลังเหงาใจคือกันบ่
ห่มผ้าแน่เด้อยามนอน พักผ่อนหลายๆฮู้บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอ รออ้อมกอด
ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่น้อคนไกลกำลังเหงาใจคือกันบ่ ห่มผ้าแน่เด้อ ยามนอนพักผ่อนหลายๆฮู้บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้
เดี๋ยวเรามาฟังแนวสามช่ากันบ้างนะครับ จะเป็นเพลงต้นทุนชีวิตนะครับผม
นี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูครูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนฟ้าทั้งบ้านต้องรอดถึงแม้ดวงตะเวนจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่งที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามี นักเรียนต้องมีครูครูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนฟ้าทั้งบ้านต้องหลอนอย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำเอาคนละ ต้นทุนชีวิตของคนเรามันต่างกันอนาคตยังยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟันถึงบ่แม้ในวันนี้ก็คงต้องมีในสักวันบ่มีไผที่จะเก่งในวันและที่ได้เกิดชีวิตนี้ต้องได้ลองต้องได้เห็นต้องได้เปิดมีเรื่องราวอีกหลากหลายมีทั้งชายมีทั้งเกิดทุกๆอย่างมีความหมายบ่เข้าใจให้ไปเสิร์ชบางคนบ่เข้าใจและเบิ่งบ่คอยเป็นสิ่งแปลกเรื่องราวที่ผ่านมาโศกสตาวลีแสกกฎระเบียบกติกามาถึงเวลาก็ต้อง มันสิหนักเพียงหนักหนาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแบกถ้าเจ็บป่วยไข้ให้กินยาและใช้เวลาเดี๋ยวก็หายทุกสิ่งอย่างที่ได้มาเมื่อถึงเวลาก็สลายถึงจะรวยจนล้นฟ้าเมื่อถึงเวลาก็ต้องตายใช้ชีวิตให้มีค่าและเกิดจะมีความหมายแสงดวงตะวันจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแรงที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูครูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนฟ้าทั้งบ้านต้องหลอนถึงแม้ดวงตะวันจะลับแสงหัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งบ่มีแรงที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูครูเปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนฟ้าทั้งบ้านต้องหลอนบางคนก็บูลลี่ในสิ่งที่ข้อยกำลังทำนั้นมันห้องเพลงหรือว่าแรป
เดี๋ยวมาลองฟังที่ตัว Deep Bass กันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเป็นเปิดเสียงดังสุดนะครับ เครื่องละครั้งนะครับผม โดยที่เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตัว ตัว Kilburn ก่อนนะครับ
นักเรียนต้องมีครูผู้เปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนฟ้าทั้งบ้านต้องหลอนอย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำเอาคนเหล่านั้นต้นทุนชีวิตของคนเรามันต่างกันอนาคตยังยาวไกลอุปสรรคต้องฝ่าฟันถึงบ่แม้ในวันนี้ก็คงต้องมีในสักวันบ่มีไผที่จะเก่งในวันและที่
เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดสุดตัว Middleton กันบ้างนะครับ
มีเรื่องราวอีกหลากหลายมีทั้งชายมีทั้งเกิร์ลทุกๆอย่างมีความหมายบ่เข้าใจให้ไปเสิร์บางคนบ่เข้าใจและเบิ่งตัวคอยเป็นสิ่งแปลกเรื่องราวที่ผ่านมาโศกสตาวลีแสดกฎระเบียบกติกาเมื่อถึงเวลาก็ต้องมีมันสิหนักเพียงหนักหนาเมื่อถึงเวลาก็ต้องแบกถ้าเจ็บป่วยไข้ให้กินยาและใช้เวลาเดี๋ยวก็หายทุกสิ่งอย่างที่ได้มาเมื่อถึงเวลาก็สาย
ประมาณนี้นะครับผม ผมให้ดูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับสำหรับตัว Middleton เดี๋ยวผมจะลองเร่งเสียงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วให้เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าพอเสียงถึงระดับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเสียงเบสเขาจะไม่ค่อยเพิ่มแล้ว
หัวใจแดงๆยังเต้นอยู่ถึงแม้ร่างกายจะเบิดแห้งก็มีแรงที่จะสู้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงโลกใบนี้ถ้ามีนักเรียนต้องมีครูผู้เปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนป่าทั้งบ้านต้องหลอนแม้ดวงตะวันจะลับแสงหัวใจ
จากการฟังของผมนะครับ หมายถึงความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมชอบตัว Kilburn ทู มากกว่านะครับ ผมว่า เสียงเขาสดกว่านะครับ แล้วก็ผมว่ารายละเอียดเสียงเขาชัด เสียงเขาชัดเจนกว่านะครับ ในเรื่องของตัวโน้ตนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเบส ผมว่าตัว Middleton ค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับ แต่ไม่ได้พูดถึงในระดับเสียงที่เราเปิดดังสุดนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นตัว Kilburn ทู นะครับ ไม่ว่าเราเปิดเลเวลไหนครับ เสียงเขาก็จะ balance นะครับ คือเขาจะไม่มีการแบบว่า ทำให้เสียงเบสไม่ได้เพิ่มขึ้นตามไปตามเสียงที่ระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเสียงเขาจะเพิ่มขึ้นไปตลอดเวลา แต่ว่าในส่วนของฟีเจอร์ครับ ตัว Middleton เขาจะได้เปรียบตรงที่เขามี Stack Mode นะครับ แล้วก็เขาต่อผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ เพราะฉะนั้นตัว Middleton เนี่ยครับ ก็จะมีอนาคตที่ไปได้ไกลกว่าตัว Kilburn ครับ เพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือเขาออกมาทีหลังด้วย แต่ถามว่าตัว Kilburn ทู ยังน่าเล่นไหมก็ยังเล่นได้ครับ แต่ว่าข้อข้อควรระวังของ Go Kilburn ทู ก็คือเขาเป็นพอเขาเป็น bass reflex แล้วก็ลำโพงเขาครับ จริงๆ คือไม่ได้กันน้ำเลยนะครับ คือกันแค่ละอองน้ำแต่จริงๆ แทบจะกันไม่ได้เลยครับ แล้วก็มีรูด้านหลังก็จะชอบมีพวกรุ่นนี้ที่ชอบเข้าที่สุดเลยคือแมลงสาบนะครับ จะเข้าไปด้านใน หนูจะไม่ค่อยเข้าหรอกครับ เพราะว่าช่องเขาค่อนข้างเล็กด้านหลัง แต่ก็เจอบ้างครับบางบางเครื่อง แต่ส่วนใหญ่ครับจะเป็นแมลงสาบกับจิ้งจก เป็นส่วนใหญ่เลยครับ ก็ทั้งสองเครื่องก็ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ วันนี้ก็จะฝากไว้ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับ ก่อนเพื่อนๆจะซื้อลำโพงอย่าลืมฟังเครื่องจริงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อย่าลืมระวังโจรกันด้วยนะครับผม ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ